เราใช้คำว่า workshop แล้วกัน เบาๆ สาม ชั่วโมงเนาะแต่ละหัวข้อเนาะ So today this is our agenda นะคะ What we going to learn เนาะ First, we will help each other find the sources to practice English. แต่ก่อนที่เราจะเริ่มกัน this is all about today. Scan and then type these number. ถ้าเข้ามาแล้ว the first question ทุกคนเห็นใช่ไหมคะอ่า The first question, I ask you to give three words for English. When you hear the word English รู้สึกยังไงคะ ได้ยินคำว่าภาษาอังกฤษเนี่ย ขอสามคำสามสิบหกแล้วน่าจะครบแล้ว ประมาณนี้เนาะหลักๆ จะมีทั้งแบบ happy แบบ fun แล้วก็แบบยากๆ เนาะ difficult กับ excited. The frequency of English use during the internship คิดว่า Okay, next question, please. Do you think you will continue learning English and why? คำถามคำถามคือ คิดว่าเนี่ยที่ครูบอกไปเมื่อเช้า จบคิดว่าจะเรียนต่อไปไหมภาษาอังกฤษเนี่ยคือเรียนด้วยตัวเองเนี่ยจะเรียนไหม Yes, no หรือว่า maybe คำตอบเนาะทีนี้ the question is คำถามคือ how can you learn English by yourself? ให้ใช้มือถือตัวเองนั่นแหละ หาแล้วแคปจอ แคปจอสิ่งที่เราชอบก็คือซอสที่เราชอบในการเรียนภาษาอังกฤษนั้นไว้ แล้ว copy link ไว้ แล้วเดี๋ยวครูจะให้ทุกคนอัปโหลดที่เรา screenshot นะคะ ขึ้นมาในหน้าจอนี้เนาะ อ่ามาใส่ชื่อมา ยังไม่ได้เรียนกันเลยนะนี่ จะหมดเบรกแล้ว เรายังไม่ได้เรียนกันเลยนะลูก This is vocabulary อ่ะแจกเพื่อนหน่อยพี่มาเอาไปให้ฝั่งโน้นค่ะ อันนี้น่าจะไม่ยากมากอ่ะแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเราไปเบรกกัน อ่าทำแบบฝึกหัด Worksheet one to four ทำแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะ นี้ลูก แต่งขอแค่หนึ่ง situation เอาแค่เวอร์ชันเดียวช่วยกันสี่คน อันแรกให้ขอตาม situation ของเราอะ
Two นะครับ คือ ask a friend to take you to the airport นะครับ
อ่าเสียงดังๆครับ อ่า let's start.
Can you take me to the airport, please?
I don't understand. What do you say?
Can you take me to the airport, please?
Yes, sure.
Thank you. You're kindly.
Not at all.
Thank you so much.
โอเค very good. ทีนี้ทุกคน So today, what have you learned? ได้เรียนอะไรบ้างคะ How to ask for permission and how to ask for request ใช่ไหมคะ แบบสุภาพ เราเอาไปปรับใช้ในที่ทำงาน ถ้าเกิดเราต้องไปขอร้องหรือไปขอให้ใครช่วยเหลือ ใช่ไหมคะ Thank you นอกจาก thank you ยังมีอีกตั้งเยอะตั้งแยะ Thanks a bunch, thanks a million, thank you kindly พูดให้มันหลากหลาย You're welcome ก็มีอีกตั้งเยอะใช่ไหมคะ My pleasure, no problem, no worries นะคะ So I hope you learn something from this workshop and you can use it in your workplace in the future เนาะก็หวังว่านักศึกษาจะได้เรียนรู้ได้ประโยชน์จากการเวิร์กช็อปครั้งนี้นะคะ ได้คำศัพท์ได้ประโยชน์ไปฝึกใช้เนาะพูดให้สุภาพภาษาอังกฤษอย่าลืม please ตลอดนะคะ ถ้าเราต้องขอร้องใคร โอเค So that is all for today. จบแล้วจ้ะ
นี่ค่ะ หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ หนึ่งสองสาม